สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เอา อีกหนึ่งองค์นะฮะสมเด็จเกศบัวตูมนะฮะ ปกติผมไม่ค่อยได้เอา เกศบัวตูม มาให้ชมกันนะฮะเพราะในรังของผมนี่น่าจะมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 องค์นะฮะ องค์นี้เป็น บางขุนพรหมนะฮะบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเป็นกุเก่านะครับ สภาพก็ น่าจะผ่านการ ล้างมาบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็แต่ว่าก็ยังมีเหลือคราบ กุนะครับคราบน้ำตาลไหม้คราบขี้กุตามขอบบ้างนะครับตามขอบที่เขาขัดล้างไม่ออกนะฮะ คราบกุนะครับเนี่ยฝังกุนะฮะ สภาพเนื้อนี่ก็ไปทาง วัดระฆังได้นะครับไปวัดระฆังได้แต่องค์นี้ผมดูแล้วเป็นของ บางขุนพรหมนะองค์นี้สวยงามมากนะครับเรื่องพิมพ์ทรงนะฮะเกศบัวตูมเห็นไหมฮะเกศบัวตูมนี่มีอยู่สอง หลายพิมพ์เหมือนกันนะหลายพิมพ์ พยายามอย่าไปจดจำแค่ว่ามีพิมพ์เดียวนะเดี๋ยวจะเอาให้ชมนะฮะ เกศบัวตูม เกศบัวตูมนะฮะเดี๋ยวจะให้ชมนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะเข้าใจว่า พิมพ์ที่ผมเอามาให้ชมเนี่ยเป็นพิมพ์นี้นะพิมพ์นี้แต่เกศบัวตูมเนี่ยมันจะมี เนี่ยลักษณะหลายแบบ ชะลูดชะลูดก็มีนะครับชะลูดชะลูดก็มี เนี่ยแบบนี้ก็เกศบัวตูมนะฮะ แบบนี้ก็เกศบัวตูมนะครับ มีหลายบล็อกอยู่นะครับมีหลายบล็อกอยู่ ทีนี้มาดูองค์นี้นะครับ หลังจากเกริ่นให้ดูแล้วนะครับว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องความสวยงามขององค์นี้นะครับ ผิวท่านจะ สวยมากนะครับเนียนหูนี่ติดชัดเจนเลยนะติดชัดเจนสังคตินูนออกมานะครับแล้วก็แทงเข้าไปใต้รักแร้นะครับ ถ้าเรามองเอียงๆนะครับ ความจริง องค์นี้จะมีปลายขาเห็นไหม ท่านจะนั่งขัดสมาธิแล้วก็ตรงเนี้ย น่าจะเคยเป็นมวลสารแล้วก็หลุดไปจะมีติ่งขาลงมาเนี่ยเห็นไหมฮะ นะฮะจะเห็นเหมือนขายื่นอยู่ เนี่ยมีลักษณะเส้นแบบนี้ไม่ใช่ฐานแซมนะฮะนี่คือเกศบัวตูมนะครับ ก็มีเส้นพระอาทิตย์อยู่นะครับเส้นพระอาทิตย์ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะเชื่อมกันกับหัวฐานนะฮะ เนี่ยจะเชื่อมกันกับหัวฐาน จะเป็นร่องลึกอยู่ในบริเวณนี้นะ ครับแต่เส้นนี้จะเป็นเส้นลอยๆเป็นเส้นลอยๆฐานสิงห์ใช่ไหมคมชัดครับ ฐานข้างล่างนะครับมีลักษณะเป็นร่องนิดนึงแล้วก็เฉียงแทงเข้ามุมนะครับองค์นี้ก็จะเป็นลักษณะ ตั้งๆหน่อย90องศาประมาณ90องศาตรงนี้จะเฉียงๆหน่อยนึง ครับ นี่ขอบนะครับนี่คือสมเด็จบางขุนพรหม เอามาให้ดูชัดๆเลยนะครับไม่ต้องคลุมเครือนะ <laughs> บางทีดู ของ ระดับใหญ่ๆข้างบนเขา ทำให้ดูจริงๆแต่มันไม่ชัดนะฮะ มัวๆทำให้เราแบบอยากรู้ อยากหลอกให้อยากแล้วก็จากไปนะครับแต่เงาเซียนจะเอามาให้ชมเลยนะครับ ไม่ใช่เซียนนะ เงาเซียน <laughs> นี่คือเนื้อบางขุนพรหมเห็นไหมฮะ นี่คราบเหลืองๆนี่คือคราบกุนะครับคราบกุที่ ไม่ได้ฝังแน่นนะจะเป็นกุเก่า นะครับ มีเม็ดมวลสารอยู่นะครับ เนื้อท่านจะสวยมากนะครับ พระพวกนี้จะอยู่ในกุไม่ได้ไม่นานหรอกครับเพราะว่าจะออกมาก่อนนะฮะสภาพท่านก็เลยดีนะครับ เห็นไหมครับฐานเหมือนจะมีฐานสิงเล็กๆอีกอันหนึ่งนะเชื่อมกับเนี่ยปลายฐานจะเชื่อมกับหัว เนี่ยนะฮะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะชี้ให้ดู ท่านเห็นติ่งตรงนี้ไหม ติ่งตรงนี้ไหมเห็นไหมเหมือนมีจะเชิดขึ้นข้างบนด้วยนะแล้วก็จะเชื่อมลงมาข้างล่างนะฮะนี่คือลักษณะของฐาน เกศบัวตูมนะครับไม่มีใครบอกนะผมมาบอกก่อนแล้วดูท่านดูอุ้งเท้านะครับเหมือนมันเป็นฝ่าเท้านะเป็นแบนเนี่ย ก็อยากให้ชม นะฮะ จากใจนะครับจากใจเล่นเพื่อสะสมนะฮะเล่นเพื่อสะสม เราก็ แบบนี้ถ้าเจอก็เก็บได้นะครับเก็บได้แบบเนี้ย เงาเซียน ให้เป็นพระแท้เลยนะครับให้เป็นพระแท้เลยนะครับ แต่ส่วน จะว่าพระแท้ขายได้บางคนชอบพูดว่าพระแท้ต้องขายได้พระเก๊ก็ขายได้ <laughs> องค์ละ100 200นั้นเยอะเลยนะ <laughs> เยอะเลยนะครับ จะพูดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกเนาะบางคน เอากำปั้นทุบดิน นะครับ พระแท้ต้องขายได้พระแท้ต้องมีราคาไม่เสมอไปหรอกครับ คนจะมีคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ ยศถาบรรดาศักดิ์บางคนตาสีตาสาก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ บางคน มันอยู่สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวอย่างเงี้ยนะเขาว่าเนาะ <laughs> พระก็เหมือนกันนะพระก็เหมือนกันอยู่กับเราเนี่ย จะมาเอายึดถือราคาว่าพระแท้ต้องเป็น หลักแสนหลักล้าน ไม่เสมอไปหรอกครับมันอยู่ที่ค่านิยมของคนสองคนนะฮะ ถ้าอย่างสมมติว่าองค์เนี้ยอยู่ในมือใครสักคนหนึ่งแล้วเขาแบบว่าบอกว่าองค์ละนี้2 ล้าน ถ้ามีคนหนึ่งอยากได้มากอยากถูกชะตาพระองค์นี้ชอบมาก เขาก็ต้องจ่าย2 ล้านเพื่อเขาจะได้ครอบครองนะฮะ แต่ถ้า อยู่ในมืออีกคนหนึ่ง เขาบอกว่า 2,000 อีกคนหนึ่งก็ต้องจ่าย 2,000 นะครับมันอยู่ที่ระหว่าง สังคมที่เขาเล่นกันมากกว่านะฮะสังคมระดับไหน มันเป็นค่านิยมที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ชัดเจนมากนะฮะองค์นี้นะครับเนื้อหา ขององค์พระนะฮะ สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างมานะครับท่าน แจกฟรีด้วยซ้ำไปนะครับแจกฟรีด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คนรุ่นหลังมาใส่ค่านิยมว่า มีมูลค่ามีความ หายากนะครับมี อะไรหลายๆอย่างมาประกอบกันนะครับ ตั้งค่าราคาค่างวดขึ้นมานะครับเพื่อจะเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อให้สมฐานะของสมเด็จของท่านนะครับ นี่ค่าพิกุนะครับค่าพิกุ องค์นี้ใส่กรอบมา นานแล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้เอาออกมาโชว์นะครับ ขอบ ผุไปหมดแล้วนะฮะขอบผุไปหมดแล้ว นี่เนื้อหานะครับนะฮะ <coughs> มีมวลสารเล็กๆเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดอยู่นะครับ เม็ดแดง ก็พอมีให้เห็นเล็กๆกว่าเม็ดดำๆก็มีเล็กๆให้เห็นนะครับ เป็นลักษณะของบางขุนพรหมเนาะเพราะว่ามวลสารของบางขุนพรหมจะน้อยกว่า วัดระฆังนะครับเพราะสร้างเยอะหลวงปู่ท่านเอามาใส่ให้ไม่หวัดไม่ไหวหรอกครับมวลสารนะครับ บางขุนพรหมมันก็จะดูความเก่านะ มีหลากหลายเนื้อนะฮะหลากหลายเนื้อ ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะเนื้อแบบนี้นะ พระ 84,000 องค์เนื้อแบบไหนก็มีนะฮะออกเหลืองๆก็มีออกขาวก็มีนะฮะอย่างองค์นี้พิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะฮะก็จะออกเหลืองๆนะครับออกเหลืองๆมีคราบกุบางๆเล็กๆก็เป็นพระบางขุนพรหมเหมือนกันนะ แต่ อยู่ที่ว่า ตอนที่เขาทำแบบไหน มีความสวยความคมไหมนะครับส่วนมากถ้าใครได้พระสภาพดีๆสวยๆไปก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับ แต่ว่าอย่าไปเลือกนะครับอย่าไปเลือกว่า พระต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ เพราะ 84,000 องค์ไม่มีใครสักคนในโลกนี้ที่จะเห็นหมด 84,000 องค์แม้กระทั่งคนทำในพิธีนะผมคิดว่านะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมคนที่ร่วมสร้างมา คนที่ร่วมสร้างพระคนที่อยู่ในกระบวนการทำ ผมว่าเขาก็ไม่เห็นทุกองค์นะ <laughs> ผมก็ว่าเขาไม่เห็นทุกองค์ 84,000 องค์ ผมว่าแม้แต่สมเด็จพระพุทธจารย์ท่านก็ไม่ได้เห็น ครบทุกองค์นะผมว่านะเพราะฉะนั้นเราจะไปฟันธงว่า มันต้องเป็นสีนั้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่หรอกนะฮะมันก็ต้องมีหลากหลายแหละ สภาพผ้าบิดบิดงองอสึกสึก นะฮะอย่างองค์เนี้ยก็นี่ก็บางขุนพรหม เห็นไหมสภาพ เป็นแบบเนี้ยนี่ก็บางขุนพรหม นะฮะ นะฮะแม้แต่คนสร้างนะครับแม้แต่คน บริจาคนะครับผมก็ว่าเขาไม่น่าจะเห็นหมด 84,000 องค์อย่างมากๆก็ แล้วใครล่ะมากำหนดนะครับแล้วใครล่ะมากำหนดเอาทีหลังว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นทุกองค์ทุกองค์ผมเห็นแล้วผมแบบแย้งในใจนะจะทุกองค์ได้ไงในเมื่อคุณยังไม่เห็น <laughs> ในเมื่อเห็นถ้าไม่เห็นแล้วเราจะมากล้าพูดว่าทุกองค์เป็นทุกองค์ทุกองค์ผมว่า ใช้ไม่ค่อยได้นะคำพูดนี้บางทีผมอาจจะหลงพูดไปบ้าง นะครับว่าทุกองค์ ก็อาจจะหมายถึงว่าที่เคยเห็นมาอะไรประมาณนี้นะ แต่เราจะบอกว่าในกุบางขุนพรหมต้องเป็นแบบนี้ทุกองค์ผมว่าใช้คำนี้ไม่ได้นะฮะ เอาถ้าแบบบอกว่าที่ผ่านตามาอะไรอย่างนี้น่าจะใช้ได้กว่านะครับ ส่องให้ชมก็หลายมิติแล้วนะครับ ใครคิดเห็นเช่นไรก็ร่วมแสดงความคิดเห็นในแนวทางที่เป็นประโยชน์ด้วย ได้นะครับว่า เราก็จะได้ศึกษาไปร่วมกัน ข้อมูลอันไหนที่เป็นประโยชน์พิมพ์ลงใต้ คอมเมนต์นะฮะคนที่เขามาศึกษารุ่นต่อๆไปนะครับ เขาก็จะได้รับข้อมูลนะครับมันก็จะเป็น ทั้งธรรมทานทั้งเป็นธรรมเป็นทานนะฮะเป็น สิ่งที่เราได้สร้างร่วมกันนะครับ สร้างร่วมกันผมก็ ให้ข้อมูลได้ไม่หมดหรอกครับ เพราะว่าจะให้ผมรู้ไปทุกอย่างก็ไม่ใช่ก็ต้องอาศัยทุกท่านนะครับ ที่มีองค์ความรู้แตกแขนงไปคนละทิศละทางนะครับ เหมือนจอมยุทธนะฮะ จอมยุทธ จอมยุทธเหนือจอมยุทธใต้จอมยุทธนู่นจอมยุทธจอมยุทธนี่นะครับ แต่ละคนก็ศึกษามาหลายแขนงนะครับ ถ้าใครได้ผ่านมาเห็น ก็ให้ข้อมูลนะให้ข้อมูลเป็นประโยชน์ไว้ใต้คลิปใต้ คอมเมนต์นะครับว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะฮะเล่นพระในเชิง สร้างสรรค์ จะดีมีประโยชน์ต่อคนรุ่นต่อไปนะครับ เพราะว่าเราก็ อายุไม่ถึง100นะฮะสักวันหนึ่งก็ต้องตายนะฮะของพวกนี้ก็อยู่คู่แผ่นดินไปอีก วันนี้อาจจะเป็นของของเรา นะครับวันนี้อาจจะเป็นของของเรา แต่อีกสักพักหนึ่งถ้าเราตายไปจะเป็นของใครเราก็ไม่รู้นะครับ ไม่ยึดติดนะ <laughs> ไม่ยึดติด แต่ข้อมูลเนี่ย ตราบใดถ้า YouTube เขาไม่ยกเลิกไม่ล่มสลายไปก่อน ผมคิดว่า 20 30 40 ปีคนรุ่นหลังเข้ามาศึกษา พระองค์นี้ก็ต้องเก่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆและข้อมูลรุ่นเราๆเนี่ยนะครับ ก็จะน่าเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ต่อคนที่มาศึกษารุ่นหลังนะครับ อันนี้ก็ต้องขอความเห็นใจขอความ อนุเคราะห์นะครับ ใครมีความรู้ แตกต่างออกไปมีข้อคิดเห็นแนะนำอะไรก็ช่วยๆกันนะครับ เพื่อลูกเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลาน เพื่อรุ่นน้องเรานะครับ เราไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมา เป็นศัตรูกันนะครับ เล่นด้วยกัน ร่วมกันศึกษาจะดีกว่านะครับ เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้นะฮะ ท้ายนี้ก็ขอ ให้ท่านนะครับ มีความ สุขนะฮะในวันหยุดสุดสัปดาห์วันนี้นะครับ วันนี้วันศุกร์นะฮะพรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์ได้พักผ่อนกันนะฮะบางคนก็ทำงานอยู่ก็ขอให้สู้นะฮะสู้ สู้ชีวิตนะครับ
กินก็ไม่รู้
เขาทำให้เราเกิดมานิ้วเท้า ฝ่าเท้า นิ้วเท้าชี้ไปข้างหน้า แสดงว่า เขาไม่ได้ให้เราเดินถอยหลังนะฮะ เขาให้เราเดินไปข้างหน้านะครับ อะไรที่มันผ่านไปก็ผ่านนะครับ อะไรที่มันแล้วไปก็แล้วนะครับ เดินไปสู้ไปเต็มกำลังนะครับผม สวัสดีครับ